นมัสการครับ
เออ ปันบาเขาว่าเอาเงินมาให้ห้าร้อยเงินขายเอาหลวงตาเงินห้าร้อยซั่นหูเมื่อเลยตอนนี้ล่ะ
ครับ
แค่นี้ล่ะ
อ๋อ ความฝันว่าติครับ
บ่รู้ ความฝันเขาก็ขึ้นพ่อดิบ่เห็นหน้าบ่กลัวเลยแต่ปานนี้สิบอกเป็นไปประจำเลยบัดเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าซื้อบ่ได้คันบอกแล้วซื้อแล้วบ่ฝันกบเขา
อ๋อ ครับ
กบเขาเนี่ยอีนางซื้อห้าเก้าเก้าห้าเอาสี่เก้าเก้าสี่เก้าหาบ่ซื้อ
ครับ
เคยขึ้นบรรทุกเสริมทรงนี่ขึ้นไปโบสถ์คันในเจ็ดเจ็ดคันนี่ขึ้นไปฟังนำได้กบน่ะ
ครับ
บักยอดที่จับไปเอาไปออมอย่าออมขอร้องอย่าออมเด้อล่ะอย่าออมเอาไปปล่อยซั่นบักยอดสึกแสนสี่
ครับ
เก้าห้าห้าเก้า
โอ
หกเก้ากบขึ้นนำไปทุกคน
้ ครับ
สุดน่ะให้อะไรให้ห้าร้อย
ครับ
<laughs> อันนี้ก็บ่ว่าเนาะ
ครับ
นี่ล่ะหลวงตาก็ได้หลวงตามาฝันล่ะ
ครับ ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ห้าร้อยว่าติครับ
ห้าร้อยให้ห้าร้อยซื่อๆเนี่ย
โอ้ ครับ
สิบ่รู้เด้มันมาไม่ให้ห้าร้อยเด้อหลวงตาเงินเงินคิดว่าเงินหยังเนาะคิดก็บ่ปาก
ครับ
ว่านี่ก็เมื่อหูเมื่อเลย
ครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะ เผื่อมีโชคเนาะครับเนาะ
เออ นี่ก็มันก็ลองเบิ่งเธอมีโชคมีวาสนาเนาะ
ครับ ครับ
ละ